แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
โอ้ โอ้โหป๋า ปิดหมดเลย
แล้วปิดหูด้วย แล้วปิดหูเดียว ถ้าปิดหูเดียว
อ่า
ผมเรียนหนังสือ แล้วก็ เติบโตมา ในประเทศที่เสรี ประเทศที่ พลเมืองหรือประชาชนมีสิทธิ เสรีภาพในการแสดงออก สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกย่อมไม่กระทบต่อบุคคล หรือ นิติบุคคลใดก็แล้วแต่ แต่วันนี้ ผมกำลังพูดถึง พรรคการเมือง ผมเรียนหนังสือ แล้วก็ เติบโตมา ในประเทศที่เสรี ประเทศที่ พลเมืองหรือประชาชนมีสิทธิ เสรีภาพในการแสดงออก สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกย่อมไม่กระทบต่อบุคคล หรือ นิติบุคคลใดก็แล้วแต่ แต่วันนี้ ผมกำลังพูดถึง พรรคการเมือง ต้องเข้าใจให้ดีก่อนว่า พรรคการเมืองคือใครครับ ถ้าคุณจะเข้าใจการเมืองให้ดีพรรคการเมืองก็คือ
นะ โอ้ โอ้โหป๋า ปิดหมดเลย
แล้วปิดหูด้วย แล้วปิดหูเดียว ห้าปิดหู
อ่า
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายจ้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย